Mahidol University Endowment Fund กองทุนมหิดลยั่งยืน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนการสร้างไปกับเรา ด้วย ห้า ขั้นตอนการบริจาคด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่ท่านมีบัญชี สอง เลือกปุ่มสแกน คิว อาร์ Code สาม สแกน คิว อาร์ Code ตามภาพ สี่ กรอกจำนวนเงินที่ท่านต้องการบริจาค ห้า กดยืนยันการโอนเงินเพื่อบริจาคให้แก่กองทุนมหิดลยั่งยืน Mahidol University Endowment Fund ทุกความเป็นไปได้ในอนาคตเริ่มด้วยการสร้าง